สวัสดีค่ะ มาวันนี้นะคะเรามาเปิดไพ่กันวันเสาร์เนาะ ดูสิว่าวันนี้พลังงาน ของใครเข้ามาและพลังงานวันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค <laughs> โอ้ นะคะ มาเลย3ใบเนาะ ใบแรกนะคะ เปิดรับ พลังงาน ของ ทุกๆท่านนะคะ โอเค มา โอ้ โห <laughs> โอ้ ค่ะ สำหรับไพ่3ใบนี้นะ ดีมากๆนะคะ ใครเห็น6ดาบอันนี้อย่าเพิ่งใจเสียอะไรนะ เดี๋ยวเรา จะบอกว่าความรู้สึกจากแบบหน้าไพ่เนี่ยมันคืออะไรนะ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่หนึ่งใบที่เรามีความรู้สึกว่าเราแบบ เราชอบมากๆนะเพราะเรามีความรู้สึก เมื่อไหร่ที่เห็นไพ่ The Fool อ่ะมันหมายถึงว่าการปลดเปลื้องพันธนาการหรือแบบ การเป็นอิสระอ่ะ นะคะเราจะมีความรู้สึกดีมากๆที่แบบเวลามีไพ่ The Fool ขึ้นมานะ เนี่ยสำหรับในความรู้สึกจากหน้าไพ่เนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่า มันหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะมีอิสระในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น นะคะในสิ่งที่คุณ เฝ้ารอมานานเนี่ย นะคะว่าเฮ้ยคุณอยากจะมี อิสระในชีวิตมากขึ้นเนี่ย คุณจะได้ละแน่นอนละมาละ นะคะแล้วมันและต่อด้วยไพ่เหรียญเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสมบูรณ์แบบนะ เนี่ยไพ่เก้าเหรียญเนี่ย เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มัน มันเป็นอะไรที่ส่งเสริมกันนะไพ่สองใบเนี่ยอิสระ และอิสระมาจากอะไรมาจาก ด้านการเงิน มีอิสระอะไร ความรู้สึกเราคือมีอิสระในทุกๆด้านนะคะที่เกี่ยวกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตอะ และอิสระด้านการเงินด้วยนะคะที่มันกำลังจะนำพาคุณไปสู่ในจุดเนี้ย โชคชะตากำลังจะนำพาคุณให้คุณไปเจอใน เข้ายืนประจำจุดในจุดเนี้ย ยินดีด้วยอะนะคะมันเป็นอะไรที่แบบส่งเสริมกันมากๆนะคะ เห็นแล้วแบบ <laughs> รู้สึกผ่อนคลายอะเวลาเห็นไพ่ The Fool นะคะ และแบบ The Fool มาต่อจากไพ่นะคะมา ไพ่ที่ต่อจาก The Fool เป็นไพ่9เหรียญด้วยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าอู้ มันให้ความหมายอะไรได้แบบหลายๆอย่างถึง ชีวิตในอนาคตที่กำลังจะเกิดที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตของทุกคนนะคะ ว่ามันแบบมันดีมากจริงๆและเรามาดูไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่3เป็นไพ่อะไรเป็นไพ่6ดาบ ไพ่6ดาบเนี่ย ปกติเนี่ย ถ้าเป็นไพ่ดาบเนี่ยมันจะหมายถึง อะไรอะ อุปสรรคหรือความท้าทายเนาะปัญหาแต่สำหรับไพ่6ดาบน่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะไพ่6ดาบหมายถึงว่าปัญหาทุกๆอย่างกำลังจะได้รับการคลี่คลาย นะคะ และเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถที่จะผ่อนคลาย ได้มากขึ้นยืดหยุ่น กับชีวิตได้มากขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การรอคอยทุกอย่างกำลังจะจบลง น้ำ เปลี่ยนทิศแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะน้ำทางฝั่งเนี้ย นิ่งสงบมากเลยแต่ฝั่งเนี้ยมีคลื่นนะคะมันเป็นและเรือเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างน้ำที่เป็นสองลักษณะแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า มันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะและทุกๆอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลาย ไปในทิศทางแนวทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนคุณจะมีความผ่อนคลาย ความสบายอกสบายใจในชีวิตคุณได้มากขึ้น แต่ตอนเนี้ย มันกำลังอยู่ในช่วงของการผลัดเปลี่ยนหรือเปลี่ยนผ่านไปใน part ใหม่ของคุณนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบ ให้ความรู้สึกแบบอุ้ย สามใบนี่คือแบบ เรียงกันมาเลยอะมีความอิสระในชีวิตในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยที่คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสกับมันเนี่ยไพ่ก็ขึ้นเลยว่าโดยเฉพาะเรื่องอิสระด้านการเงินนะคะและ ชีวิตคุณเนี่ยอยู่ในจะมาถึงมันมาถึงในจุดที่ ผลัดเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันไปแล้วนะคะไม่ใช่อยู่ในจุดเดิมแล้วแน่นอน และ ไพ่ใต้สำรับ อยากบอกว่า ดีอะไรอย่างนี้ <laughs> คือเป็นแบบความสำเร็จชัยชนะมากๆนะคะในไพ่ใต้สำรับเนี่ยคือ The World เราเลยแบบโอ้ไพ่นะคะขอบคุณไพ่วันนี้มากๆนะคะ ที่ออกมาได้แบบงดงามมากๆชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแน่นอนและเป็นไปในทิศทางที่ดีมากโดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะคะ เนี่ย โอ้แล้วไพ่แบบต่อไปเนี่ยเป็นเหมือนแบบ บอกเลยว่า ความอึดอัดขัดข้องใจแบบทุกๆอย่างทางด้านการเงินหรือด้านต่างๆในชีวิตคุณเนี่ย มันได้จบลงแล้วนะคะมันจบแล้วอะในความรู้สึกของเราอะ ไพ่ใต้สำรับคือตอกย้ำมากคือ The World ความสำเร็จ ความ อุดมสมบูรณ์ในทุกๆอย่างอย่างที่คุณปรารถนา เป็นของคุณแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก้าวเข้ามาในจุดนี้นะคะใจเย็นๆนะคะ เพราะมันกำลังอยู่ในจุดของการ เปลี่ยนผ่านนะคะ ในไพ่6ดาบใบนี้ นะคะดีใจ <laughs> ดีใจกับไพ่เนาะโดยเฉพาะแบบใบแรกที่เปิดมาเป็น The Fool เนี่ยคือพอเป็น The Fool ขึ้นมามันทำให้แบบใจเราฟูมากเลยคือแบบไม่รู้ทำไมทั้งที่ยังไม่รู้ว่าแบบไพ่ใบที่2ใบที่3จะเป็นยังไงแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องดีอ่ะแล้วแบบ ความรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานแบบดีมากๆนะคะยินดีกับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับพลังงานนี้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนนะคะแบบ สมหวัง ดังที่ปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะตามพลังงานหน้าไพ่เลยนะคะโดยเฉพาะ The World เนาะแล้วก็9เหรียญ ดีใจกับทุกๆคนนะคะ ไม่รู้แบบจะพูดยังไงดีแต่รู้สึกแบบใจฟู โอเคนะคะ ยินดีกับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็รับพลังงานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการ รับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ โอเค เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ มีความสุขมากๆในวัน สบายๆวันเสาร์ แล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์พักผ่อนอีก1วันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ